เบรกไม่ได้ก็ให้ให้เป็นแรงเฉยแล้วก็หยุดเอง
เวน
เก็บรายละเอียดครับ
ได้หรือเปล่า
ยังต้องเก็บรายละเอียดเพราะว่าควานทำงานไม่ได้ฝนก็ตก ถูกไหมเส้นนี้ไหม ลองไหม กลับเหรอ
เดี๋ยวเราขึ้นลองดูครับ แกนหมุนด้วยแกนหมุนด้วยใช่ไหมแกนหมุนด้วยนี่ก็หมุนด้วย
ครับเป็นสลักล็อกเลยฮะ
อันนี้เปิดเปิดยากไหม
ไม่ยากครับ
ยากเนาะ
ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย
ขึ้นแล้วมันล็อกด้วยตัวเองไหม
ไม่ครับต้องล็อกให้ครับเราจะล็อกให้ทีละคนเราเปิดให้ขึ้นลง เพราะว่าเราจะไม่ให้คนแบบอย่างอยากขึ้นใครอย่างนั้นเองเลยไม่ได้ ขึ้นเองไม่ได้
สบายมาก
โอเคนะครับเชิญครับเชิญมาเชิญครับ
มันต้องมีอะไรตัวยันลิ้นถ้าไม่งั้นมันสั่นๆวิ่งไปหมุนไปหมุนไป
เข้าใจเข้าใจแต่ว่ามันมันควรมันทำไมมันไม่ยืดออก
อ๋อมันมันเข้าไป
อ๋อเข้าไปข้างใน
ครับ
ไม่เข้าใจเข้าใจเข้าใจที่ผม
กลัวอสองอ้วก
จริงอ่ะ
เขาเห็นเขาต้องจะอ้วกแล้ว
ช้าเร็วไม่เท่ากัน
อันนี้หมุนด้วยไหม
ตัวนี้หมุน
หมุนด้วยอ๋อแต่ตัวนี้ตัวนี้อิสระใช่ไหม
ตัวนี้อิสระครับ
เป็นระบบคุณยกให้ทุกคนต้องต้องมีพนักงานล็อกให้ทุกตัว ใช่แล้วก็จะมีพนักงานล็อกให้ทุกคน อาจจะจะลองเข้าใจครับใช่ไหมครับ
ใช้ประมาณไหน
ดึงแน่นยังไงดึงไง
มีความสูงไหม
แน่นยังไง สุดแล้วเหรอได้มันตั้งเดียว
อ่ะเปิดเครื่องเลย
เอาล็อกแล้ว บอกเจ้าหน้าที่เดินเครื่องได้เลย
เอาสักสิบรอบนะคะ
<laughs>
คนตอนนี้คือคนเยอะน้ำหนักเยอะมันก็จะโยกได้แค่นี้ ถ้าเบาก็จะยกได้แรงหน่อยแต่ก็มีเซ็นเซอร์ตัดว่าไม่ให้เกินนี่ ไม่ให้เกินกำหนดของเขา
พอเวลานั้นก็ปล่อยให้มันค่อยลงเข้ามาเองอ่ะค่อยเฉลี่ยลงเฉลี่ยลงอ่ะ
ผมนานพี่ไม่ได้นะพี่อย่างนี้ไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้เขียนเลยด้วย
ลมเปิดไม่ได้
ใช้ลมเปิดในการ
ใช้ลมเปิด ใช้ลมบิดใช้เป็นตัวแรงผลักดันเปิดลมลมเปิดตลับล็อก